เดี๋ยวน้องนิกกี้จะพาไปเข้าสวนโฟโทเปีย มาเลยมาเลยนี่ทางเข้าอยู่นี่นะคะ นี่ไปกันเลย โฟโตเปีย นี่ มา เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในไงครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่ นี่ข้ามสะพานเราข้ามสะพานก่อนนี่ ข้ามสะพานก่อน นี่เข้ามาเราก็จะเจอรถม้า เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นก่อนไปดูบ้านผลไม้ก่อน นี่อันนี้เตียงนอน เตียงนอนของใครเนี่ยนิกกี้นอนไหม นิกกี้นอนป่ะ นิกขึ้นไปนอนป่ะ <laughs> นิกกี้ขึ้นไปนอนป่ะนอนบนเตียงอ่ะ เราไม่นอนนิกกี้ไม่นอนป่ะเดี๋ยวเราไปดูบ้านผลไม้กันนี่ นี่บ้านผลไม้ อันนี้พริกหยวกนี่ บ้านพริกหยวกหรอ นี่บรอกโคลี่นิกกี้ดูบรอกโคลี่อยู่ข้างบนนู่น <laughs> บรอกโคลี่อยู่ข้างบน นี่อันนี้อะไร อันนี้มะละกอนี่ นี่ มีหัวหอมด้วย นี่วันนี้ตรงนี้ผลไม้เต็มเลยเนี่ย มีแตงโมมีฟักทองมีชมพู่มีข้าวโพดมีสับปะรด ไหนดูสิไหนกี้รู้จักอะไรมั่งเนี่ย ไปดูใกล้ๆสิไปดูแตงโมแตงโมยักษ์นี่ มาดูแตงโมยักษ์นี่มาเร็ว นี่แตงโมยักษ์ไหนองุ่น นี่ฟักทองนี่ข้าวโพด ไหนไปดูองุ่นสิ อันนี้ชมพู่ ชมพู่ยักษ์ อันนี้องุ่นเหรออันนี้ราสเบอร์รี่เนี่ย นี่มีสตรอเบอรี่ด้วยสตรอเบอรี่ใช่ไหมครับ อันนั้นอะไรมะเขือเทศนะมะเขือเทศ อันนี้อะไร ราสเบอร์รี่เนี่ยนะราสเบอร์รี่ ลูกใหญ่มากเลยนะเนี่ยอันนั้นชมพู่ นั่นชมพู่ <laughs> นี่อันนี้มะเขือม่วงเนี่ยมะเขือม่วงเขาเอามาปลูกต้นไม้นี่ มะเขือม่วงมาปลูกต้นไม้ นี่ไงนี่ไงประตูมะเขือม่วงนิกกี้ ก๊อกก๊อกก๊อกสิ ก๊อกก๊อกก๊อกใครอยู่ไหมดูข้างในสิ โอ้ไม่มีอะไรเลยมืดตื้อ นี่อันนี้หัวหอมนะหอมแดง อันนี้หอมแดง
The dog takes the cat. Hi-ho the dairy-o, the dog takes the cat. The cat
ไหนไปดูโอ้นี่ไงนี่ไง องุ่นเนี่ยนางนิกกี้ องุ่นอยู่ตรงนี้นี่องุ่น องุ่นพวงใหญ่มากเลย ไหนนิกกี้มาดูโอ้นี่ก็มีเห็ด มีเห็ดด้วย ไหนเข้าไปดูในบ้านดีกว่ามีอะไร
The cheese stands alone. The cheese stands alone. Hi-ho the dairy-o, the cheese stands alone. Hi-ho the dairy-o, the cheese stands alone.
อันนี้มีมังคุด กี้มาดูมังคุดตรงนี้ นี่มังคุด เข้าไปดูในบ้านสิ เข้าไปดูในบ้านสิ นี่โอ้มีโต๊ะไอติม เนี่ยเก้าอี้โคนไอติมนะอันนี้เตียง นี่อันนี้เตียงขนมหวานเตียงช็อกโกแลต แล้วนั้นอะไรอันนี้อะไรเนี่ย จักรเย็บผ้าเหรอใช่ไหม จักรเย็บผ้า เนี่ยมีผ้าหลากสี อันนี้เป็นม้วนได้ใช่ไหมม้วนได้ ม้วนได้ ม้วนนี่เค้กนี่ไง เค้ก โต๊ะอะไรเนี่ยโต๊ะขนมหวานใช่ป่ะ โอ้โต๊ะขนมหวานน่ากินจังเลย โอ้นี่อันนี้ไอติมนี่กี้ นี่ถ้วยไอติม นี่ถ้วยไอติมอันนี้อ่างล้างจาน นี่อ่างล้างจาน อันนี้ว่ามีกาด้วย กาต้มน้ำ นี่อันนี้เครื่องครัว นี่มีแอปเปิลใส่ในตะกร้าไว้ด้วยนี่ โอ้โหน่ากินจังเลยเนาะน้องนิกกี้เนาะ นี่แฮมเบอร์เกอร์นี่แฮมเบอร์เกอร์ เก้าอี้แฮมเบอร์เกอร์ <laughs> เก้าอี้แฮมเบอร์เกอร์อันนี้ไอติมนี่โอ้ยไอติมมันใหญ่ ไอติมมันใหญ่แล้วก็ช้อน ไอติมมันใหญ่แล้วก็ช้อนด้วย อันนั้นคือ โซฟาเค้กใช่ไหม โซฟาเค้ก <laughs> อันนั้นคือแฮมเบอร์เกอร์ คืออันนี้คืออะไรเนี่ยโดนัทใช่ป่ะโดนัทหรือลูกกวาดหรือลูกอม โดนัทหรือลูกอมเป็นพัดลมนะเป็นพัดลม นี่พอเราออกมานอกบ้านนี่ก็มีโต๊ะ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูทางนู้นสิ อันนั้นคืออะไรน้องนิกกี้อันนั้นคืออะไรไปดูสิปะ มาสิ โอ้เราออกมาจากบ้านขนมหวานแล้วนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไร
เข้าไปดูข้างในแล้ว
ปะ โอ้รถรองเท้าเนี่ย รถรองเท้าใหญ่มากเลย ว้าวไหม ว้าวไหม ว้าวป่ะอะ โหดูข้างหน้าสิเขามีหนวดด้วยนะ นี่เขามีหนวดด้วย ว้าว อันนี้คืออะไรนี่คือปั๊มน้ำมันเหรอ นี่ปั๊มน้ำมันที่เขามาเติมน้ำมันใช่ป่ะ เนี่ยที่เติมน้ำมันใช่ป่ะ นี่ปั๊มน้ำมันเนี่ยปั๊มน้ำมัน เขามาเติมน้ำมันตรงเนี้ยรถเขามาเติมน้ำมันตรงเนี้ย
ไปเร็วไปเร็ว นู่นเขาทำอะไรกัน
นี่อันนี้ที่เติมน้ำมันเนี่ย โอ้แต่หยิบไม่ได้นะมันหนัก อันนั้นเลขอะไรอันนี้เลขอะไร1 2 3 4 5 6 7 9 10 <laughs> ว่าเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นกันสิ อันนั้นล้อรถ อันนั้นล้อรถครับผม เอาไว้เปลี่ยนให้รถอันนี้ไง เอาไว้เปลี่ยนให้รถอันเนี้ยโอ้คุณจะเติมน้ำมันเหรอครับ เติมน้ำมันเท่าไหร่ครับ ฮะเติมน้ำมันเท่าไหร่ครับ เติมเสร็จยังเติมน้ำมันเสร็จยัง นี่ครับเปลี่ยนล้อรถอันนี้ต้องเปลี่ยนล้อรถนี่ เปลี่ยนล้อรถ โอ้กดใหญ่กดใหญ่เปลี่ยนน้ำมันเติมน้ำมันเหรอฮะเติมน้ำมันใหญ่เลยเหรอ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในปราสาทกันปะพี่ปะ ปะ มาเดี๋ยวน้องนิกกี้จะพาไปดูในปราสาทในปราสาทมีอะไรนะ มีมังกรเปล่า มีมังกรมีเจ้าชายเปล่ามีทหารเปล่า นี่อันนี้คือปราสาทโอ้ใหญ่มากเลย นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูในนี้ก่อน อันนี้ถ้ำมังกร นี่คือถ้ำมังกรนะน้องๆ Dragon Cave ถ้ำของมังกร เราจะเข้าไปดู ดึง ดึงดึง นะมังกรอยู่ไหนนะ นี่ใช่ป่ะ นี่มังกรอยู่ในนี้นี่ น้องเห็นไหมนั่นน่ะ มังกร โอ้มังกรเขาเฝ้าสมบัติอยู่นะน้องๆสมบัติเต็มเลยนะ ถ้าเราเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวมังกรเขาจะตื่นเดี๋ยวน้องนิกกี้ตกใจ เราออกกันดีกว่า เนาะ ออกกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบน ขึ้นทางนี้ มาเราขึ้นมาดูข้างบนสิ โอ้นี่ไงข้างบนมีทหาร มีนายทหาร นี่ โอ้ท่านนายทหารเฝ้า พระราชวังนะนี่ถือดาบ นี่ทหารถือดาบ นี่ โอเคโอเคโอเคอ่ะไปลงไปเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันอีก อ่ะเดี๋ยวเราลงอันนี้กี้เดินลง จ้ะ อันนี้กี้ลงจากปราสาทแล้วนะ กลัวอะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลย นี่อันนี้ยักษ์เห็นไหมนิกกี้เห็นมือยักษ์ว่ามือยักษ์ใหญ่มากเลยเนี่ย นี่อันนี้ก็มือยักษ์นู่นแล้วขายักษ์ โอ้นั่นขายักษ์โผล่ขึ้นมาจากดินนี่มือยักษ์นี่กี้ดูมือยักษ์ มือยักษ์โผล่ขึ้นมาจากดิน โอ้นี่ปากยักษ์นี่นิกกี้ดูดิ ปากยักษ์เนี่ยโอ้ยักษ์อ้าปากช่วยด้วยช่วยด้วย โน่นอันนี้บ้านใครเนี่ยอันนี้บ้านยักษ์หรือเปล่า เห็นมาดูสิอันนี้บ้านยักษ์หรือเปล่า มีหลายหลังเลยบ้านคนแคะหรือเปล่าเนี่ย ใช่บ้านคนแคะหรือเปล่า นี่ โอ้ดอกไม้สวยมากเลยบ้านปลูกดอกไม้สวยมากเลย เออ เดี๋ยวน้องนิกกี้จะพาเดินเข้าไปดูในสวนอีกนะ นี่เนี่ยไงที่เรา เห็นจากบน cable car นะน้องๆที่เป็นดอกไม้อ่ะ นี่สวนดอกไม้อยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราก็จะได้ลงไปดูสวนดอกไม้ข้างล่างนะ เนี่ย ที่เราเห็นจากใน cable car อันนี้คือตัวหนอนน้องนิกกี้ตัวหนอน นี่ดอกไม้ นิกกี้จะเดินไปไหนคะเนี่ย จะพาเพื่อนๆไปดูอะไรอีกคะ นี่เดินมาตรงนี้นะนี่ตรงนี้ มีแมงมุมนี่ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเข้าไปดูตรงนี้สิ นี่ ต้นไม้อันนี้คือต้นไม้ นี่ นี่ มีแมงมุมเกาะอยู่2ตัวโอ้ตรงนั้นเป็นผึ้ง นั่นเป็นผึ้งนี่มีแมงมุมเกาะ อะตะเอ๋ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นตรงนู้นมีคิงคอง ตรงนู้นมีคิงคองค่ะอ่ะแม่จับมือไปเดินไปตรงนี้เราจะเจอคิงคอง นี่น้องๆคิงคองตัวใหญ่มาก นี่ ว้าวคิงคองอ้าปากใหญ่มากเลย ว้าว ว้าว ดูน้องนิกกี้ <laughs> น้องนิกกี้กลัวไม่กล้าเดินเข้ามา <laughs> กลัวเหรอลูกอันนั้นนั่นนั่นอันนั้นนั่น โอ้ โหดูฟันคิงคองดิฟันคิงคองเหมือนนิกกี้เลยป่ะ ฟันคิงคองเหมือนนิกกี้เลยป่ะ ป่ะเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินก่อนนะน้องๆน้องนิกกี้หิวแล้ว หิวยังครับไหนบอกคุณแม่หิวยังบอกเพื่อนๆสิ หิวยัง เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนเนาะโอเคไหม โอเคเอาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนบ๊ายบาย
NickyNan Channel.